แล้วแฟนเก่าป๊าเป็นงี้ไหม
ไม่เป็นแล้วแฟนเก่าป๊าซื้ออะไรแป๊บเดียวเสร็จหมดไม่มีทางที่แบบมาลีลาหรือว่าอะไรอย่างงี้หรอก
แล้วมันเป็นโรคอะไรจะต้องถามถึงอะฮะฮะเป็นอะไร
แฟนเก่าป๊าทำอย่างงี้ไหม
ไม่อะ
ดีจังอะ
โคตรดีอะบอกเลยไม่มีอะไรทำอย่างนี้
ดีสุดอะ
ดีดิ
แฟนเก่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะลงหูจะลงใจเขาไม่ต้องเอามาพูดค่ะ แล้วนี่อะไรพูดอยู่ได้นะ
ถ้าเป็นแฟนเก่าฉันนะป่านนี้นี่เด้งแล้วไม่รู้จะเด้งยังไงแล้วแฟนเก่าฉันเนี่ย
เดิน
เออก็เด้งต่อไป
ให้ไกลขนาดไหนก็เดินมาหยิบให้
เด้งต่อไปก็เด้งต่อไปก็อยู่กับแฟนเก่าของเธอ
เออ ไปไหน ไปไหน
พระพุทธเจ้าสอนให้มีเมตตา
อ้าย ใครให้กิน
เบสอยากกินไง
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ตามใจเธอ
เออ <laughs> วันนี้เราจะมาแกล้งนางปุ้มกันนะครับหลังจากที่เราไม่ได้แกล้งแม่กันมานาน
ใช่
พักสักพักแล้วสองอาทิตย์แล้วเนาะใช่
ใช่นานมาก
ใช่เพราะช่วงนี้ก็วนๆอยู่กับที่บ้านนะครับเออมาเข้าเรื่องดีกว่าประเด็นเลยคือว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงแฟนเก่า ว่าง่วงซะแล้วลูกชาย <laughs> เราจะมาพูดถึงแฟนเก่านะครับแบบว่า เสียงอะไรวะ
ค่อยคุยกัน
อ๋อเออเราจะมาพูดถึงแฟนเก่าประมาณว่า เราจะมาพูดถึงแฟนเก่าเออท้าความก่อนประเด็นเลยคือวันนี้นางปุ้มอ่ะชวนป๊ากับเบสนะครับไป
น้ำตก
ไปน้ำตก
ใช่
ตัวเองชวนตั้งแต่อยู่ที่นอนแล้วนะอาบน้ำตั้งแต่เที่ยงครับทุกคนแล้วดูตอนนี้เป็นเวลา มองเห็นหรือเปล่าบ่ายโมง
บ่ายโมง
ห้าสิบเอ็ดผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผู้หญิงทุกคนอะแต่งตัวนานแบบนี้เป็นเรื่องปกติไหมแต่สำหรับนางปุ้มมันใส่ไข่แบบพิเศษพิเศษพิเศษถูกไหม
ใช่ใช่สิบฟองอ่ะ
<laughs> ใส่ไข่แบบไม่ว่าจะทำอะไรทุกคนแบบจะออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยสักทีนึงใช่ไหมสมมติว่านัดเขาบ่ายโมงเงี้ยโอ้โหบ่ายโมงครึ่งถึงได้ออก
ใช่
ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงหรือเปล่านะครับวันนี้เราก็เลยหมั่นไส้มากๆเออเราก็เลยจะแกล้งพูดถึงแฟนเก่านะครับแต่จะให้เจ้าเบสเนี่ยเป็นตัวชงให้ ให้ตัวเบสเป็นตัวเสริมให้เป็นประมาณแบบว่าเอ้ยเธอทำอย่างเงี้ยนานจังเลยป๋าก็บ่นไปปึ้งปึ้งปึ้งใช่ไหม
อือฮึ
พี่เบสก็เสริมเลยว่า
อ๋อ แล้วแฟนกับฟ้าแต่งตัวนานอย่างนี้ไหม
<laughs>
ก่อนคิดออก
ไอ้พี่เบสเสริมประมาณนี้นะครับแบบว่าเราจะบ่นบ่นบ่นไปให้นางนะแล้วให้ตัวเจ้าเบสเนี่ยจะบอกว่าอ้าวแล้วแฟนเก่าของป๊าทำแบบนี้ไหมและแฟนเก่าป๊าเป็นแบบนี้ไหมอะไรแบบนี้ครับทุกคนมาดูกันว่านางปุ้มเขาจะหัวร้อนหรือว่าจะมีอาการเป็นยังไง
อ่าฮะ
โอเคนะครับทุกคนไม่พูดเยอะไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่น้ำตกกันเลยเว้ย
กู
ปุ้ย ปุ้ยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ ไล่มาแล้วมาแล้ว โอ้โหลีลาว่ะเช้าว่ะทำอะไรก็ลีลากว่าจะทำอะไรเสร็จ
เอาก็รอของเขาอยู่
ก็นานโพด
แล้วมันฉันมันผิดที่ฉันหรือไง
ผิดสิโอ้โหแต่งตัวก็นานพอแรงแล้วอันนี้ยังจะมานานอีกแค่ซื้อของก็เจ้าแจ๊กเอง
อย่าบ่นมากไปไปไปเร็วๆ
แล้วแฟนเก่าป๊าเป็นงี้ไหม
ไม่เป็นแล้วแฟนเก่าป๊าซื้ออะไรแป๊บเดียวเสร็จหมดไม่มีทางที่แบบมาลีลาหรือว่าอะไรอย่างงี้หรอก
แล้วมันเป็นโรคอะไรจะต้องถามถึงอะฮะฮะเป็นอะไร
เปรียบเทียบเฉย
เปรียบเทียบเพื่อ ฮะเปรียบเทียบเพื่ออะไร เอาหน้าไปข้างหลังเลยไม่ต้องเสือเออสารเนีย เสือกหน้ามา น่ารำคาญ พูดอะไรไม่พูดพูดอะไรไม่เป็นมงคลหูแย่
ว่าเป็นอะไร แค่แค่แฟนเก่า ไม่ได้มาใช้ชีวิตด้วยกันตั้งหน่อยโอ้ย ไปไหนอะ มันเยอะ ไปที่
ก็เดินนำไปสิ
โอ้โหให้เดินตัวปิวเลยไงเธอ
เอา
ไม่ช่วยกันเลยไง ฮะ เออ
แฟนเก่าป๊าเคยเป็นอย่างนี้ไหม
ฮะ
แฟนเก่าป๊าเคยเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เคยให้ป๊าถือคนเดียวแน่นอนแหละ
โหดียังอะ
ดีดิไม่ต้องพูดให้มันเยอะด้วยพยายามช่วยพยายามทำให้ตลอดไม่เคยที่จะแบบ เฮ้ย ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอ่ะ
ก็ยังไม่ได้ไปก่อนเลยก็แค่นั่งกินตรงนี้บอกเมื่อไหร่ว่าจะไม่ช่วยฮะมันดีจังเลยไงพูดอยู่นั่นแหละ
พอได้อ่ะก็ดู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 ถือของผู้ปั่นกลัว แขนจะหัก
แฟนเก่าป๊านี่ดีมากเลยเนาะ
ดีดิ ดูดิไม่มีทางเลยที่มาถือที่อย่างสองอย่างอ่ะ
โห
ดูดิ
ดีมากมันยังไม่กลับไปอยู่กับมันเลยฮะ
อ้าวกลับไปอยู่ได้ไงเธอไม่ให้กลับ เนี่ยแล้วก็ถือมาหมดได้ยัง
กลางอดสิมึงมันมีแค่นี้
ฝั่งนู้นเหลือตั้งเยอะตั้งแยะ
แฟนเก่าป๊าเป็นงี้ไหม
อืม ถ้าของเหลือในรถเขาก็จะถือมาให้ได้มากที่สุดอ่ะ
โห
ไม่มีทางหรอกเนี่ยขนาดนี้ยังไม่ช่วยเลยเนี่ยช่วยหน่อยทีละ
ช่วยอะไรก็วางไปดิ
โอ้โหก็เนี่ยมันหนักนะนั่น นั่น
แฟนเก่าป๊าทำอย่างนี้ไหม
ไม่อ่ะ
โหดีจังอะ
โคตรดีอ่ะบอกเลยไม่มีอะไรทำ
ดีสุดๆอะ
ดีดิ
เร็วๆเถอะอย่าพูดมาก จะพูดอีกนานไหม
เธอก็จัดสิฉันจะไปเอาของอีก
ก็วางไว้สิใครบอกให้ตัด
แฟนเก่าป๊าเคยยืนพูดอย่างนี้ไหม
ไม่เคยอ่ะช่วยตลอดเพราะเรามาด้วยกันไง
โห มีจริงอะ
มันไม่มีทางเลยที่ให้เราทำให้คน
ยอด
ไปจะไปไหนก็ไปยังจะพูดมากเดี๋ยวจะเอาลงน้ำ
ยอดเลย
โหทุกคนดูดิแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่ยัง
ซื้อของเยอะจัด
เออโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมขนของลงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว ตอนกินข้าวตอนอะไรเดี๋ยวเราก็จะให้เบสแทรกๆขึ้นมาเตรียมๆขึ้นมา
แน่นอน
โอเคป่ะ
โอเค
โอเคครับทุกคนไปเราจะมาดูกันว่า เราเดินมาเอาของเนี่ยปุ้มมันจะ
อะไรบ้าง
เออทำอะไรบ้างจะตั้งโต๊ะรอไหมหรือว่าจะยืนเฉยๆรอเราไปทำนะครับทุกคน
ถ้ายืนเฉยๆแล้วเราก็จะบนบนแล้วก็บน
อ่ะแล้วไม่กางโต๊ะล่ะ
ก็กลาง เองดิปกติเธอก็เป็นคนกลาง
แล้วกลางให้หน่อยไม่ได้ไง
ก็ปูเสื่อรอแล้วเนี่ยจะอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
โอ้โหแค่เสื่อเอง
ถ้าเป็นแฟนเก่าปานะคงจะช่วยตั้งไปนานแล้ว
ใช่เสร็จไปแล้วป่านนี้ได้ตั้งกินแล้วไม่ต้องให้รอป้าตั้งต้องรอฉันรอเธออะไรอยู่
แล้วมันเป็นสักกระเบืออะไรฮะ ฮะหรือว่าอยากกินสักกระเบือมันเป็นยังไง ว่าพูดเลยนักหนาเนี่ยมันใช่มันใช่ที่จะเอามาพูดปะ
ก็ใช่ดิก็
ปกติก็เป็นคนตั้งโต๊ะตลอดแล้ววันวันนี้มันเป็นสักกระเบือเลยจะต้องมาให้ฉันตั้งเนี่ยฮะ
ช่วยๆกันไง
เออก็อยากให้ช่วยๆกันมั่ง
ถ้าเป็นแฟนปานะช่วยแล้ว
มันอยากให้ช่วยกันมั่ง
มันเป็นยังไงฮะ
อย่างนี้แหละ
ฮะทำไมแฟนเก่ามันเป็นยังไงมันดีมากเหรอแล้วเองรู้เหรอว่าแฟนเก่าเขาดีขนาดนั้นดีขนาดนู้นดีขนาดนี้ขนาดนู้นขนาดนั้นเนี่ยพูดจังเลยฮะดีมากใช่ไหม
ก็ดีกว่าแม่แล้วกัน
อ๋อแล้วรู้ได้ไงว่าเขาดีกว่า
แบบเชื่อเสียงเลี้ยงน้ำอ่ะ
อะไร อะไร
ที่ป้าบอกไง
อะไร
ที่ป้าบอกไง
บอกอะไร
เอ้า ที่ป้าบอกไง
บอกว่าอะไร
ที่เราพูดพูดไง
อยากกิ้งลงน้ำไหมอยากไหม
ก็เดี๋ยววันนี้ก็ได้เล่นน้ำอยู่ดิ
ไม่ได้ส่งพ่อให้หรือยันลงไปเลยพูดมาก
เฮ้ยเนี่ยป้าคงจะใจดีมากๆเลยอ่ะสุดยอด <laughs>
โอเคนะไปเจอนะวันหลัง
โอเค
โอเคปะ
โอเค
ก็คงจะใจดีกว่าเธอแล้วกันล่ะ
แล้วนั่งทำสักกระเบืออะไร อะ
ก็รอเธอจะกางโต๊ะให้
นั่งบ่นนั่งพูดอยู่ในแล้วก็กลางสิโต๊ะน่ะนั่งทำอะไร
แล้วทำไมแม่ไม่กลาง
ก็เห็นไหมว่าทำอะไรอยู่แล้วเองอะนั่งทำอะไรอยู่เออมือ
กินเหมือนกัน
เออนี่ก็ทำเหมือนกัน เทส้มตำอยู่พูดแม่มนี่นั่นแหละแฟนเก่าแฟนเก่ามันเป็นอะไรแฟนเก่ามากปะฮะทำไมมันดีมากมายขนาดนั้นเลยเนี่ยพูดไม่อยู่อีกคนนึงรู้จักมักจีเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะคลอดออกมาไง ไปยันเยินเสริญไปสรรเสริญเยินยอเขาจังเลยแม่มึงมั่งนะฮะ
บางทีการชมคนอื่นก็ไม่ต้องเป็นมารดาเสมอไปก็ได้
ก็จริงอ่ะ บางทีเธอยังชมคนอื่นเลย
แล้วนี่มันใช่ปะ
ไม่เห็นจะต้องเป็นพ่อแม่เธอเลย
ฮะ จะชมใครก็ได้แต่ไม่ใช่แฟนเก่า
อ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูด
มันก็คนเหมือนกันไหม
แฟนเก่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะลงหูจะลงใจเขาไม่ต้องเอามาพูดค่ะ แล้วนี่อะไรพูดอยู่ได้ตอบมี
แต่ถ้าเป็นแฟนเก่าชนะคือแบบ ไม่มีทางพูดอย่างนี้แน่นอนไม่มี
เออดีอีนี่มันดีอีนี่มันเลิศอีนี่มันปังอีนี่มัน number one ดีที่สุด
ใช่ตามที่เธอพูดมาเลย
เออเดี๋ยวเก็บเก็บเสื้อผ้ากลับไปอยู่กับเขาเลยนะจบ number one
ก็ได้
สตรีดีเด่นยืนหนึ่ง
เอ้า ยืนสิบเลย
ของแท้
อืมของแท้เลยเบส
ของแท้แน่นอน
เออ ส้มตำอร่อยเบส
แล้วก็กลางโต๊ะสักกระเบืออะไรโต๊ะก็ไม่เสมอกันเนี่ยเทส้มตำมันก็จะไหลลงไข่
อ้าวก็
ก็ดูที่ดิที่มัน
ก็จะไหลลง
พื้นที่
ลาดลง
พื้นที่
แล้วทำไมไม่หาอะไรมาลองล่ะทั้งนั้นอ่ะเนี่ยเอามาลองขาโต๊ะมันสิมันจะได้ไม่เอียงสมองก็มีไหม
เอ้า
พูดอย่างเดียว
คิดไม่ได้เลยไม่เหมือนแฟนเก่าฉันเลยว่ะแฟนเก่าแม่งฉันไม่โคตรฉลาดอ่ะโอ้โหเอาฝาเบียร์นะถ้ารู้ว่าโต๊ะเอียงนะเอาฝาเบียร์มาวาง
แล้วมันมีฝาเบียร์ไหมล่ะเอาดูสิ
ก็หินก็วางได้ทำไมควายขนาดนี้งงมากไม่เหมือนแฟนเก่าฉันเลยแฟนเก่ามันโคตรฉลาดโอ้โห
มันเอียงขนาดไหนมันวางไม่ได้หรอก
ไม่ไหวไม่ไหวเลยว่ะ ทำไมเนี่ยทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้เนี่ยสู้แฟนเก่าฉันไม่ได้เลยเนี่ยน้ำส้มตำหรือไข่เนี่ยเกือบจะกลิ้งลงมันเป็นอาหารปลาแล้วไม่ใช่อาหารคนแล้วตอนเนี้ย
เรื่องเองเรียกว่า
พระพุทธเจ้าสอนให้มีเมตตา
อ้าย องค์ใด พระ ใครให้กิน
เด็ดอยากกินไง
ก็ไปกินกับของแฟนเก่าบ้างสิ
เอาน้ำให้หน่อยนะ
ไม่เอา ไม่ใช่แฟนเก่า
โอ้ถ้าเป็นแฟนเก่าฉันได้หยิบให้เลยนะ
มันก็เรื่องของแฟนเก่าแต่ไม่ใช่แฟนเก่าฉัน
ถ้าเป็นแฟนเก่านะ
อืม
โอเคครับทุกคนตอนนี้นางปุ้มไปเข้าห้องน้ำอยู่ใช่ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้แบบนะอาการเริ่มมีแล้วนะเริ่มออกแล้วนะไม่รู้ว่าหัวเริ่มอุ่นๆแล้ว
ริมร้อนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน
นะป้าก็วางกันเลยน่าจะร้อนแล้วแหละ <laughs> เออผมจะขอแกล้งปุ้มอีกสักหน่อยเดี๋ยวผมจะลงไปเล่นน้ำ
ไป
นะ
ใช่
แล้วคุณแม่ก็เดินไปไหนไม่รู้สงสัยไปเข้าห้องน้ำอีกสักมั้ง ระหว่างตอนที่ผมกระเบดเล่นน้ำกันอยู่ผมก็พูดไปเรื่อยนะแต่แค่ไม่ได้กดถ่ายไว้
<laughs> พูดแบบพูดเยอะ
พูดเยอะเลยเยอะแบบเห็นแล้วว่าอาการนางปุ้มก็คือ
ออกอะ
ออก
เห็นชัดเจน
นะ
แน่นอน
เริ่มแบบ แบบเล่นโทรศัพท์ไปอย่างงี้ก็ เออแบบนี้เลย
<laughs>
<laughs> นี่มันก็เดินนะอยู่ดีมันก็เดินออกไปปุ๊บ
ใช่
ไม่รู้ไปไหนผมก็เลยขึ้นน้ำมากันรอดูกันว่านางปุ้มเขาจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเอาอีกสักหน่อย
<laughs>
นะ
แน่นอน
เอาอีกเอาแบบให้แบบเจิงไปเลยอะ
นี่เลย
แบบว่าอะไรล่ะสู้
<laughs> สู้
<laughs> โอ้ยหิวแล้วเนี่ย
<laughs> เมื่อไหร่จะมาสักที
แบบ แล้วไปไหนมา
ที่
ไปขี้
โดนส้มตำไป
แทนที่จะรออยู่ฉันขึ้นมาฉันก็หิวจะได้เออเอาผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวอะไรชุบให้กัน
แล้วรออยู่ทำไม
ใช่ถ้าเป็นแฟนเก่าป๊านะไม่มีหายอ่ะ
จะนั่งเฝ้าตลอด
เยี่ยม เยี่ยมมันอร่อยนะเนี่ย
จะพูดอะไรนักหนาเนี่ยฮะพูดทั้งวี่ทั้งวันเลยมันเป็นโรคอะไร
ไม่ที่จะเอ้ยรออยู่ด้วยกัน
เอ้าทำไมจะต้องรออยู่กับตัวเองไปเล่นน้ำกับลูกจะให้มานั่งรอเพื่ออะไรก็คนปวดขี้
ก็เข้าของไงแล้วก็เตรียมพวกผ้าเช็ดตัวให้หน่อย
เออมันเฝ้าของเฝ้าอะไร
โอ้เวลาแฟนเก่ามึงปวดขี้นี่มันมานั่งอั้นขี้รอมึงหรือไงฮะ
ก็อาจจะอั้นก็ได้ก็ไม่แน่
เขาเขาไม่ปวดเวลามานั่งฉันนั่งดูฉันเล่นน้ำแล้วกันล่ะ
โอ้ปัญญาอ่อนแล้วไงแสดงว่าอีนั่นเนี่ยปัญญาอ่อนแล้วคนปวดขี้
ผมไม่ได้เป็นยาอ่อนเขาดีเธอเอาน้ำให้กินหน่อยสินะ
อะไรมาพูดมาบ่นอยู่เมื่อกี้จะมาใช้หยิบนะแต่ก็น้ำก็อยู่ตรงหน้าอะไรล่ะมันหยิบไม่เป็นหรือไงมือมันสั้นหรือไง
มันหมดแล้วเนี่ย
ก็น้ำถังน้ำแข็งก็อยู่ตรงนั้นเป๊ปซี่ก็อยู่ตรงนั้น
ถ้าเป็นแฟนเก่าฉันนะป่านนี้นี่เด้งแล้วไม่รู้จะเด้งยังไงแล้วแฟนเก่าฉันเนี่ย
เดิน
เออก็เด้งต่อไป
ให้ไกลขนาดไหนก็เดินมาหยิบให้
เด้งต่อไปก็เด้งต่อไปไปอยู่กับแฟนเก่าของฉัน
เออ คนไปไหนไม่รู้ อืมไปไหนวะ
โอ้
ไปดิไปดูสิไปไหน
เดินตามแล้ว เอากุญแจรถไปด้วย
ฮะ
เอากุญแจรถไปด้วย แย่แล้วอ่ะอาจจะได้นอนที่อีกสักคืนสองคืน
ไม่หรอก ไปไหนไม่รู้นะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเก่งหลุด ไปไหน ไปไหน ไปไหนเออ ไปขวางรถไว้ ไปไหน ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปนู่นแล้ว ไปจริง
ไปแล้ว แล้ว
ไปแล้วรับตา
แล้วทำไง
อืมโบกรถ
ได้ของอ่ะ
โบกรถโบกรถกระบะ ให้เงินเขาสองพัน
โอ้
ค่าคันของ <laughs> แย่ละ
แย่แล้ว โอ้ เราก็สนุกเลย
ใช่เรากำลังมันเลย
ผลสุดท้าย
โดนตัดบทเลย
อือหือแล้วดูสภาพ
โดนตัดหางแล้วปล่อยวัดละ
เออเปียกก็เปียก
ปล่อยปล่อยน้ำตก
ดูสิเนี่ย ทำไงเรา
เสร็จเดี๋ยว <laughs> เสร็จแล้วเสร็จเลย
เราเสร็จแล้ว
โดนแม่เล่นงาน
แต่ดีนะ น้ำตกอยู่อยู่ไม่ไกลบ้าน
ใช่ ใช่
ประมาณสิบโลโลก็
เดินก็สองวันอะ
<laughs>
ชิวๆไป
โอเคครับทุกคน ก็ตามระบบ เนี่ยแหละครับ เล่นกันระบบ ระบบเล่นกลับ
ใช่ เจอระบบเข้าไป
โอ้ ขำไม่ออก แต่ก็ขำแม่มึงเหมือนกันนะ
ถึงกับซีดหู้เลยอะ ไปจริงด้วย
เออ พี่เบส
ฮะ
โทรหาแม่มึงสิ เราจะกลับกันยังไงเนี่ย <laughs> โอ้ ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลย
โทรที่เปิดลำโพงด้วย เปิดลำโพงด้วย
ครับทุกคน
จะรับหรือเปล่าในมืดแล้ว
ทรง
อะไร
ครับละ
ฮัลโหล
อะไร
แล้วฉันจะกลับยังไงยังไงอ่ะ
ใช่
ก็เดินกลับไปสิให้แฟนเก่ามันมารับ
โห
อ้าว แฟนเก่าแฟนเก่าอะไรไม่มี
จะญาติเย็นอะไรก็โทรไปกิ้งเดียวเขาคนดีเขาแม่แม่คนดี
ไม่ดี เธอดีที่สุด
<laughs>
ก็เดินกลับหาทางกลับเอาเองแค่นี้แหละ
เอามารับก่อนฉันจะกลับมันยังไงของเขิงอ่ะ
ใช่ของก็เยอะ ของก็หนาว
อืม
ยังพูดไม่จบเลย
เออ
เอาให้พูดจบอย่างนี้อะไรบ้าง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าให้นาเตอร์มารับก็ได้
โอเค
โอเค บ๊ายบาย
บาย